สวัสดีครับ มื้อนี้ไปไสครับ
มากินหมากลำไยครับ
<laughs>
มายามเบ็ดครับ
มื้อนี้ไปไสครับ ไปไสครับมื้อนี้
พยายามเบ็ดครับ พยายาม
ยามเบ็ดกบครับ
ไปไสครับ
ยามเบ็ดกบครับ
กูเล่นบักเปิดแฟลชใส่คุ้มตา
<laughs> นี่ครับ โอ้ ไปกับหัวหน้าครับ มื้อนี้
บ่เห็นนกบินเข้ามานี่นะ ไปได้กับนกเลยนะ เพิ่นไปได้กับนก
เขาไปใส่เบ็ดกบบ่ แม่นบ่
แม่นๆ ผม
พยายามเบ็ดกบครับ
ใส่เบ็ดกบ กบกับ ครับผม
กบใหญ่ครับ
รอชมครับ รอชม นี่ครับ
มานี่ มาถือกิน
เบิ่งครับ
วายของไผครับ ก็ลอง
สองหลัง สองหลังครับ พี่น้อง
ครับผม
นี่ครับ
ครับ บ่หมานปานใด
ครับ หลังเนี่ยครับ เดี๋ยวเอาขึ้นให้ เดี๋ยวเอาขึ้นให้
หนึ่งหลังครับ
โอ้ย เม็ดเนี่ย
อ้าว บักจอนครับ บักจอนครับ บักจอนไปแล้ว อยู่หลังบักจอน
นี่ครับ หลังสองครับ
เอาไม่ใช่ เอาเข้าไปใน
ครับ กบใหม่ครับ
หลังสองครับ
หมานครับ
มีครับคนใส่
เบ็ดผมครับ
หันหน้าครับคนใส่
เบ็ดผม เบ็ดผมครับ นี่ครับ บ่ใหญ่
ตัวถุงใหม่ครับ
แต่นี่อีกตัวหนึ่งนั่น โอ้ย บักจอนหมานจัด
โอ้ อยู่ในน้ำเนาะ
แม่นครับ
เนี่ยครับ
ฮะ
บรรยากาศ เบิ่งครับ เออครับ หลังสามครับ โอ้
เออ ตั้งกันนะถึงตรงนี้
ว่างันเกิดหยังขึ้นครับ
ได้เลย
นั่ง เออ หลังหุ่นหลัง
ว่างันเกิดหยังขึ้นครับ หลุดครับ
ได้แบบหลังตุ้มเสีย
นี่นี่เลย
บ่ต้องสีมาเนาะ
เสียของเบิด
ยังครับว่างัน
ปล่อยกบครับ เสียฟอร์มหมดเลยอะ
ตัวไง
นี่ครับ บรรยากาศหน้าสาครับ ไฟบ่พอครับ พี่น้อง กบอยู่นี่เถื่อนครับ กบเถื่อนครับอยู่นี่ บ่อยากจะคุยครับ เบิ่งผมให้เบิ่ง นี่ครับ หลังยามมาหันนี่ครับ เบิ่งสิล่ะพี่น้อง ร้อน โอ้ย
ไอ้ว่าปลาอะไรล่ะ ปลาโดดขึ้นมากิน
แม่นอยู่บ่อยาก เถื่อนโดดแฮงเติบเนาะ
แฮงอยู่ จับขึ้นมาเลย
คุณครับ เพิ่นไปใส่อยู่
ไอ้
รอลุ้นครับ กลับบ่ครับบัดนี้ กลับเลยครับบัดนี้ มื้ออื่นครับ มากู้ มายามครับ รอบยาม รอบใส่บ่มีครับ ลืม
มื้ออื่นปลาตายพอดี มาสัก3 ทุ่ม สี่รอบหนึ่ง
มันสี่สามจุด
หากินอย่างเดียวครับช่วงนี้
มันยังหยุดอยู่มาเร็วยังหยุดอยู่
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe
ไหนว่าแกงอีกสี่โมง
อยากตายยังครับ
โอ้ยอยากไปไข่ยัง
<laughs>